นี่โอ้คน
มะขามเทศ
มะขามเทศฟันเออมะขามแก่
มันก็บ่ได้แม่นต้นเนาะบ่ได้แม่นใหญ่เฮเนาะคือสิได้
อืม
เฮีย
เด้อ
ตอนกินผักหวานนั่น
ต้นใหญ่แฮงสิ
ได้คะ
อ้า
หวานบ่
อะไรเนี่ย
มีหางมดแดง
ฮ่านเขาตอนกระปิน
เอ้ามีหางมดแดงนั่น
ใครกว่าเฮาเด้อใครกว่าโรงเรียนเด้อนี่มีต้นหลายต้นเลยผักหวานก็
สารมันคู่บ่
มีห้างนกกูแหล้ว
มีค่ะ อืม
ห้างนก
คือผักหวาน
ฮะ
ต้นไม้เนี่ยมันได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะเป็นที่อยู่อาศัยให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เกะ
มาจาก
พวกนี้
เออเหม็นหาแล้ว
อันนี้ต้นทุเรียนก็ต้องกัน
ฮั่นนี่ต้นทุเรียน
เขาจะพูดคอนโดตรงนี้เนาะ
เรียนน่ะลูกคอยมามันน่ะซื้อมาปลูก
ฮะ
มันพ่นดินขึ้นสูงๆเหรอ
พอในต้นเนาะยายเนาะ
อยู่บ้านเราก็มีแล้วเราจะมาให้ครูพะโล้ปลูก
บัดบางคนก็
โอ้ยเฮ็ดโอ้ยเนาะยาย
ขุดลงบางคนก็คูณขึ้นหมายความว่าอย่างไรวะ
เฮ็ดหยัง มันออกดีๆนะ
โอ้มีเฮ็ดปูเฮ็ดหยังบ่
อืม
เดี๋ยวลูกคอยมา
แบบนี้บ่ยายที่ว่าใส่เม็ดมันฟูขนาดใส่ต้นกล้าน้อยฟูกันบ่อันนี้
เออ
อ๋อแบบกล้าให้มันพอเป็นการจะละจิ้มมาใส่นี่เลย
มันโบอันนั้นโอ้ยก็เอง
มันหักมันสิบ่ขาดบ่หยัง
โอ้มันหามันซ้อนหาเขาจะโยขึ้นใส่นี้ก็เปิด
พอโยกขึ้นจะได้ก็
อันนั้นก็บ่รู้ค่ะ
จิ้มมาใส่ผักหวานนี่
โอ้เม็ดมันหล่นแล้วค่ะนะ
อืม
โบมันอันต้นมันตายเพราะเราเอามาแซมต่อ
บ่ อืม
เพื่อสีได้เนาะมันปลูกเม็ดเนาะ
ตะกี้ มันต้นบ้างไงมันตายแล้วนี่ก็ตายนี่มันต่อยังบ่ได้จะเทื่อนี่
อ๋อ โอ้ตะกี้ที่เฮาซื้อผักหวานน่ะซื้อน้ำเหล้านี่แม่นบ่
เออไม่แต่ผู้เดียวแหละมดหวานใคร
<laughs>
ลูกใครมามันตัดนี่มันตัด
อืม
บ่
การทำมันแตกเหรอ
ตัดให้ปลูกยังหมดบ่ยา
ตัดมันก็แตกแล้วนี่เลย
รักให้มันเตี้ย
โอ้
นี่ตะกี้มันค่อยขึ้นแล้วนี่มันตัดมันแตก้
โอ เออแม่นเลยค่ะ
ลูกใครมามันตัดทันลง
ลูกค้า
เออ
มันแก่แล้วค่อย
มากเลย
มาตะกบเธอเป็นนกบ่เนี่ย
หวานเนี่ยคุณขา
บ่ <laughs> นางเดือนเป็นนกเลย
คุณนะ
กินมักตะกบ
ขยายหุ่นอีกคุณนะ
ไปเบิ่งกบปะ
ไป
แต่มันลุกมาเลย
ไปเบิ่งกบปะ อ่ะยายจะต้องพานำเบิ่งเจ้าเป็น
จะสร้าง
อันนี้มันก็เป็นยอดคือเอ๊ะเอ๊ะพอดี
เจ้าของเฮือน อืม
แรงบันดาลใจในการทำสวนอยู่โรงเรียน
เออแม่เออ
เรียนไปแล้ว
ก็บอกน้ำ
พอดีพอดี
มุกคือมันโลมาปีกาย
ยังบ่ได้มีประเด็นเนาะเป็นบ่โอ้มีเลย มีแล้วบ่ตอนผมมาน่ะ
คักมันจะเรื่องเนาะ
ตอนผมมาน่ะคือยัง
ยังมีเท่านี้
แม่ว่ายังมีอยู่นี่คือว่า
มันหางเบี้ยน้อยมันน่ะหางมันพอเราเอา
อื้อหือมะนาว
เอามาแซม
กกท่มละหัก
นั่นคือ
มะนาวเจ้ากกท่มละหัก
มันตะกบ
แน่นเนาะ
มักตะกบอันนี้ก็เป็นนกละนี่นกสองคนละนี่
นกสิหลาย
มาเบิ่งได้นี่ผักหวานนี่
โอ
ป้าใจนี่ก็มัก้มะนาว
ยมะนาวมะนาวมันบ่
หวานแล้วเนาะมี
เกิดยากเกิดซาแท้นี่
คุณยา
สิเลอ
พ่อเลยนี่ก็ดึงพวก
เนี่ย
ไม่ใช่แบบ
ป่า
ปลูกไว้อันใส่
เห็นหมดดิ
4 ปีแล้วนี่
อ๋อ
4 ปีนี่ ผักหวานนะ
อืมลุงพ่อลุง
อาณาจักรผักหวาน
เอา
ไงมัน 500 สั่งมาฮะ
หัวไปยอดก็
เอามาโคลงเลย
โอ้
กา
แบบเฮ็ด
พ่อคุณยาย
มันเป็น
ให้
เม็ดเอามาเสียบ
มันเป็น ฮากเป็นยอดโยโย่ขึ้นมา
ค่ะแล้วบางตะกบนี่ปลูกเพื่อเป็นพี่เลี้ยงของเราด้วยนี่ต้นยางน
นี่อย่างนาเลย
มันจะ
า
อันนี้
นี่คือ
อ้าวเหรอเราไม่รู้จักยางนา ปลูกเพื่ออะไร
อย่างนะ ซื้อมาเดี๋ยวเราเอาซื้อเฮ็ด
ปลูกไว้ใช้อัน
ซื้อเอาเฮ็ดมาลงได้นี่
อ๋อ
ฮะ
ได้กินเห็ดเนาะอ๋อ
เหมาะ
หาคันบ่ได้ใส่เสื้อมันสิบ่เป็นบ่คะเห็ดนะ
มดแดงพี่ทิม
อ่า หนูพัดซื้อไป
อืม
เออคุณทีมปลูกกกยางนาห้ากินแล้วเพิ่น
ปลูกซื่อๆค่ะ ปลูกซื่อๆถ้ากินเห็ดหนู
เชื้อมันเอา
บ่จัก
เสีย
มาลง
อ๋อ
มีเฮ็ดโคกเฮานี่เอามาลงเฮ็ดหยังก็เอามาลง
อ๋อ
มันเป็นอย่างมัน
อืม
เอาดอกข้าวมันบ่คะหรือดอกดิบอะไร
กลางคืนนะบ่
หน้าดอกข้าวดอกกิมหั่นล่ะ
ข้าวมันมาลงใส่เหงามาก็หาก็เอามาลงปีนี้ไปเห็นได้ซ้ำใดเอามาทิ้งใส่เหงามัน
อืม
เพราะว่ามันสิได้กินเฮ็ด
อืม
เออ
บ่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
หนูแล้วนึกว่าอันเสือมันมาน้ำมันหนูเราบ่ได้เอาหยังมา
บ่
เอ
ปล่อยใส่เด้
ออ่อนซ้อนสิมา
อืม
อ๋อ เอ้ยกินมาซั่นละ10 ปีก็บ่ได้กินแล้วเนาะของหนู
บ่ได้กินแล้ว คันเพิ่นบ่นกบ่คาบมา
อ๋ออ่อนซ้อน
ตอนนั้นบอก3 ปีได้กินเห็ดเด้อค่ะว่า
เออบอกหมู่หากินได้3 ปีพุ่นเออ
บ่คนเว้าบ่
ว่าอันซื้อเบี้ยยางนามาปลูกเจ้าเบี้ยอยู่ตะนาพุ่นนะโอ้ยว่าโอ้ยสะกอง
เออ
มันย้ายหาได้เลย
ห้วยไร่ เบี้ยละ5 บาทค่ะต้นซุนี้ แล้วก็ว่าโอ้ย3 ปีกองห้วยไร่ปลูกได้กินมาถ้ากินเด้อค่ะบอกเพิ่นน่ะนะ
เออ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 
ถ้ากินเห็ดน้ำหนูเด้อหนูปลูกว่านนะ
โอ้คอยปลูกได้หลาย
เอาไปมาบ่จักว่าต้องใช้เสือเห็ดเลยนะ
2-3 ปีเลยได้คอยปลูกนะ
อืม
อ๋อโอ้3 ปีแล้วบ่คะเนี่ย
กบกบกบมานี่
ฮะเคยมา
เพราะปลูกพร้อมเดียวก็อันนี้นะข้าวหวาน
แสดงว่า
เอามัน
อ๋อคุณสีเขา
ค่อยไปซื้ออยู่เลยนูนะหมกเขาขายนี่เบี้ย
เบี้ยจักบาทคะ
ละ10 บาท มันที่ซ้ำนี้เลยเนี่ยซ้ำนี้เลย
โอ้ยายของหนูของหนูบัดเบี้ยละ5
ป้า
บาทซ้ำบางคืบนี่แหละค่ะ
เหยียบได้ไหมลูก
เบี้ยละ 10 บาทยายซื้อมาค่ะมันน้อย
ลูกใช่ไหมหนูเดิน โอ้ตายบ่ไหวบ่ไหวกูเดือด
โอ้แสดงว่าผักหวานปลูกเป็นเม็ดที่ไปมันมาเพาะให้มันโยได้ผล
โอ้มันตัวใหญ่อ้วนเลย
บ่แล้วอันเฮาซื้อเป็นเบี้ยมานี่ฮะมันสิงอ
เรื่องการเลี้ยงบอสเว่น
อืมปลูกแล้วบ่ไปบ่มา
เอามาปลูก มันบ่คืน
ได้ขายไหมลูก
อืม
ขนาดอันนี้ก็ต้นใดสมบูรณ์ได้จังย้ายคันใต้ต้นใดบ่สมบูรณ์ปลูกพร้อมกันก็หั่นเด้ฮะ
แค่แก่นอย่างนั้นเนาะ
หั่นเด้ฮะนำบ่ฮะ
สัญญานะคุย เอาอะไรไป
เลาะนั่นน่ะ
อ๋อสระกับของเจ้าอีเบาะยาย
ให้มันเหยียบ
แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยาก
หากระจกปีนี้ได้ซะอันนี้
อะไรเหยียบ
เลยปลูกผักหวาน
เหมาะ
อะไรอะลูก
จกปีนี้ละซะฮะ
อันนี้ที่มันเป็นดำ
อืม
หั่นเด้นายายหาน้ำท่วมตายเบิ
ๆโคไม้เหรอ
โอ
ดเลยสิได้กินข้าวบ่มันเลิกโพด
้
โอ้โจเอาหน้ามันโจเอาหน้ามันบอก
จกตั้งแต่โดนเลย
อ้วน
หลายปีเลย3-4 ปีเลย
อ๋อกบพูนะอ๋อ
คันปีได้น้ำฝนน้อยนะสิผู้ดี
เหยียบบ่ได้ผู้อยาก
เออปีกาย
เหยียบบ่ได้บ่อ้าเราอยากดู
บ่ตะเกา
ยังลงไปได้เนาะได้ในชีวิตเหยียบได้แต่หนูบ่มั่นใจ
กบ
อืม
ในเซเว่น
เออจะเอาไปได้จิ้มเท่าไหร่ผู้เดียว
ก็บอก เดี๋ยวกูนะว่ายันเดี๋ยวรถสีส้มมาดึงขึ้น
อันฝนตกเลย
มันยุบจะดู
ฝนตกเลยอยากลงยาก
อืม
แม่นบ่จะไปเบิ่งดิเอ็นเหรอ
อ๋อ ยายบ่ได้กินบ่ยายคือผัก
อันนี้ฮะ
ค่อยลงนี่มันละอันนั้นอยู่บ่
เรียกผักหวานเจ้าเด้อฮ
หนูก็ยังจะอ่อน
ฮะ
ะเจ้าเกือบละหันนี่
อยู่ เขาจะได้
เกือบแล้วเมื่อกี้นี่
เขาก็คิดเงินค่อยแล้วยังไม่ตาย
เอาคิดหาแล้วคิดหาแล้วอันนี้ต้นไม้พยุงนี่
อันนี้ซื้อเบียร์ป่ะคะหรือซื้อเม็ด
ใน
ในมาเพาะให้มันเป็น
แม่นพี่เขาปานกันบ่
โยโย่ขึ้นจะน้อยแล้วเอามาจิ้มซะนี่
โอ
ก็ใส่
เข้าใจบ่ว่านี่
้
ค่ะเป็นนายแบบ
คุมละ 2 เม็ด2 เม็ด
เป็นนายแบบคือเนี้ยงามเร็วอยู่ด้วย
อืม
เซเว่นเซเว่น
อัตราการรอด
มีแต่
คู่
สูงกว่าที่เอาเขาเพาะเป็นถุง
เออ
คู่ไป
มา
อ๋อ
เอามาปลูก
ท้ายกบสิได้อยู่
บ่ได้ตาย
เพราะว่าหากมันที่บ่
บ่นี่
บ่คะ
คาดบ่อย่างเลยเพราะมันยังบ่มีหากหลายได้ซะ
อืม แต่ว่าอันพ่อโลปดีปโลปลัดคือต้องมีใบเลี้ยงหรือยัง
เออขึ้นในมะขามเฮานะขึ้นในมะขามเฮาคืองอกน้ำมันขี้ดินนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว
มันบ่ทันได้ปรุงยอดได้
ยาย
ใบ
หางมันอยู่
มัสซิดา
พอมันอยู่ออกมาจะน้อยนี่เอาไปติดหา
มัสซิดากินได้ละบ่
อ๋อ
ที่ดาก็ยังบ่บุญ
และเอ็ดอะไรเอาเม็ดมันเอามันมาวางไว้
เอามาแล้วก็
ค่อยจะมาดูกบนะ
เขาก็ซีลงนึงซีลง
มันจะหลุบไหม
หากมันลงฟ้ามันจะมี
อ๋อกบ
ก็ได้อยู่เนาะ เออมันเป็นหยัง
กบน้อย
อัตราการรอดมันจะรอดก่อน
แล้วเบียร์มันเม็ดมันซื้อมาใส่กับเงิน โอ้
โอ้โหมาแต่ตรงฟ้านี่ค่อยที่สิได้
สกลมาคะ
แต่ละบริอยู่ที่ใดถูกทั้งอยู่ที่ใดละ
ทำสกลหาบ้านหยังอันนกเขาบ่เรื่องหยังบ่
นานกเขา
แล้วเขาอ่ะ
คันมีในมันหันซ้ำ
เม็ดละบาทบ่ทางนั้นเขาซื้อ
นี่
เลี้ยงมันกินเลยเนาะ
เขาเลี้ยงกบอันนี้บ่ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในมันเลยนี่เลี้ยงแบบนี้นี่
เนาะ
อันนี้บ
หนู
ทำใน
ริเปลี่ยน
จะเลี้ยงอยู่หนูจะเลี้ยงกบ
กระชัง
ค่อยอย่ายื้อเหลงกบนะ
เนี่ย อยู่เหรอ
บ่ต้องเปลี่ยนน้ำมัน
เนาะ
ถ้าเลี้ยงในบ่อคนกินมันได้เปลี่ยนน้ำมันตลอดมั้งครับเหม็น
บ่เปลี่ยนมันเหม็นอันนี้บ่ได้เปลี่ยนเลย
อันนี้บ่ได้เปลี่ยนอันนี้
มันเปลี่ยนเองเนาะ
โอ้ย
เราเลี้ยงปลาข้างนอกก็ได้ปลามันก็มากิน
นะคะปะ
ปลาก็
โอ้ปลาอยู่นี่ก็ได้นี่
มองนี้เลี้ยงเผอ ป่า
ยังบ่ทันหาอย่างลง
โอ้
หักกะเลี้ยงบ่คะคุณยายนี่กบหักกะเลี้ยงบ่คะ
หาก็ได้2 เดือนแล้วได้กบค่ะ
โอ้2 เดือน
ถ้าได้ยินเสียงแอ๊บแอ๊บแอ๊บแบบมาเบิ่งแล้วมดแล้วขาหนึ่งเพิ่นกินกัน
เหม็น
ถ่าย
ตัวใหญ่
บ่
คู่มือตักขึ้นคู่มือ
กินตัวใหญ่กินตัวน้อย
คันโตน้อยมันละตักมาซะนี่มันกินเยอะบ่ทันมันยานตัวใหญ่เขาเราเอามาทิ้งลงไว้ลงนี่
เพราะนั้น
โอ
โอ้คักก้ระโด
สีของมันนี่ขึ้นกับสภาพแวดล้อมของบ่อเลยผมเคยเลี้ยงอยู่
อืม เห็นบ่
ผมทาบ่อสีเหลือง
ก็จีมาท้ายตัวนี้หันคักเลยค่ะเนี่ย
กบนี่เหลืองหมดเลย
อืม
มันปรับ
ตัวกบนะ
กบกระเหลือง
สภาพ
ปรับสภาพ
เลี้ยงขวน
นี่ตัวนี้เป็นตาแซ่บ
ผู้ละคนเขาบ่ทาสีเขาให้ดำๆ
มันตัวน้อยอยู่ยาย
กบ
อืม
หนูบ่มักตัวใหญ่หนู
ดำบัด
ค่อยจะมีมักกบดำค่อยยาน
ยาน ว้าหนูเป็นตัวน้อยใครอยู่มันตัวใหญ่หนูยาน
อ๋อนี่ดิอ้ายความมาหลาย
ตักให้ยายพัชราว่าในกิโลเนาะเพิ่นอยากได้กบน้อยไปเลี้ยง
นั่นแหละ
อืม
เพิ่นบอกตัวใหญ่
กบ
เป็นความ
ตัวนี้นะมันน้อยรุดหมูแล้วตักเอามาไว้นี่
อืม
ไม่อยากเลี้ยง
ต้นทุเรียนปลูก
มันอยู่ห่างค่ะ
หา
คักเนาะ
มะพร้าว
วิธีก่อนพ่อสิยันเลี้ยงบ่รอดจะบ่
เนาะสำนี้แล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เป็นยังไง
ปลูกคู่ย่างนะ
โอ้ยบ่เขามาประเมินกับแบบนี้ก็ผ่านรู้แล้วนี่
โอ้ย
คันอยู่โรงเรียนได้แบบนี้ฮะเออ อย่า <laughs> อี4 ปีบ่จังได้ซ้ำนี้ โอ้ผักหวาน
แล้วเฮ็ดมันก็บ่ได้ถึงปานใด
ลงทุนเท่าเลอผักหวานหั่น
จักลงเท่าไหร่แล้วอันซื้อเม็ดละบาทนี่
ปอ
500 เม็ด
500 เม็ดคันมันหึ่นมาคู่เม็ดก็คุ้มอยู่
เก่งเนาะ
อันที่อันนี้อันที่แรกมาซื้อดอกอันนี้มาหัน100 ต้นต้นละ10 บาท
โอเค โอเคนี่
ซื้อมาเป็นพี่เลี้ยงมาคะเลยต้น
อันเบี้ยน้อยๆซ้ำนี้ซ้ำนี้นะเอามาแล้วก็มา
พวกนี้มันต้องการ
มันตายเอาออกเบิดเลย
มันบ่ต้องมีที่พึ่งเนาะ
ต้นเผือ โอ้
เอามาลงเงาก็แค่แล้วเสียบลงเสียบลง ขั้นแรก
คุณยายคุณจักเนาะเป็นแม่เลี้ยงเออไม่หัว
โอ้
ขั้น
อืม
หมดแดง
แรกนี่เลยนี่มัน
อืม
100 ต้นดอกแค่ค่ะ
บัด
เป็นหนูตายเนาะดู
ค่านี่มานี่นี่ แม่นหมด
หนูจักว่า
ตัว
บัดแล้วบัด
ท้องเป็น
นี้บ่พอ
อันนี้เขาใหญ่แล้วปล่อยให้มันตายบัดนี้
มันตายเอง
แล้วอัน
มันก็ออกเองเขาก็เอาตัวนี้แซม
แล้วแต่ว่าได้ใช้ปุ๋ยมันอยู่บ่คะเนี่ยหรือว่าบริการอย่างไร
บ่ เขาก็เอาพุ่นใส่วางมือวางอันเละค่ะ
ขี้งัวขี้ควายซื่อๆเนี่ยบ่คะ
ที่กล้วยเอามาโหยมันทางบ่มีเจ้าของบ่มีมันได้ไปซื้อเขา
อืม
นี่อันแต่ว่าต้นมะตุกบนี่ก็มีผลอยู่บ่บัดทาง
ก็มีครับ
มันเลี้ยงมันได้
อืม อืม
มันทีลูกคนมามันตัดออกเบิด
เพิ่งหูจักเนาะ
คันมันเกิดอยู่ป่าเนาะ
หูจักละอายเอ่ยบัดนี้นายเซเว่นนี่
เงามันเนาะบ่ได้หูจักเลยค่ะเห็นเพิ่นปลูกแล้ว
นี่ ต้นแคค่ะ
ก็ปลูกใส่แบบนี้กันเลย
อืม
ร้อยต้นค่อยซื้อมาเป็นแถวแล้วก็บัดนี้ก็
อืม
เอาลงในเงามันนะ
อืม
ลงเงาละ 2 เมตร 2
นี่ตัวนี้เกิดถึง 2 เม็ดเลย
ปลูกตาม
เมตร
ตัวนี้เนาะเกิดถึง2เม็ดเลยตัวนี้
นั้นเนาะ
เอาได้ต้นละ2
อ๋อ
เมตรแล้วมันหักบ่จะคือ
ขึ้นไปหลายปีแล้วบ่จะขึ้น
เฮาก็ไปซื้อมาดูหา
สั่งซื้อ
บ่
เป็นเลยเป็น
ต้องสั่งไกลว่าเดิน
เนาะ
ไว้ส่งหลังสงกรานต์มานี่เขา
อยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาว่า
มันเป็นดอกเขาก็สั่งไว้แล้วเขา
แบบมัน
อืม
ก็ส่งมาให้
ออกยอดมา ออกยอดแบบว่ายาวๆไปนี่นะราคามันสิบ่แพงนี่เป็นปิ้นเป็นนี่
อืม
แพงแพง
บ่
ถ้ามันน้อยมันอ่อนเนอะมันแซ่บ
มันสารอาหารอะไรอย่างวิตามินมันสิหลายอย่างนี้
มันยังลิลิซ้ำนี่
เรื่องสำนี่
อ้าวมันเพิ่มสิได้มันได้น้อยไปเนาะ
เอ อน้อยก็มันราคามันก็แพง
แพงอย่างน้อย
คือจังเขาขายในตลาดนะบัดเป็นยอดเลยคนไปซื้อดีบัดเป็นยอด
โอ้บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
อืม
แข็งๆยาวๆคนก็ไปซื้อมาค่ะ
อืม
อืม
อ๋อเนาะ
แม่นหั้นแหละ
บัดเก็บขายผัดเก็บดอกน้อยผัดน้าได้บัด
นาน
ได้
เอ๊ะ
ได้
น้อย
เนาะโอ้โห
อ
น้อืย
ม
เดี๋ยวอะเขาว่าเขาอยากเขาตีว่าน้อยเขาบ่รู้จักกันทางเขายาย
ผัด
บออันนี้พูดถึงทางญี่ปุ่นพวกเขาสรรหากินแต่แนวดีๆพวกญี่ปุ่น
อืม
โอ้อันนี้ก็บ่แม่นเบียร์
เออ
อันนี้เอาเฮาเฮ็ดได้ก็บ่เหลือที่เฮาเอา
ดอกแค่บ่นี่นะ ฮะ
เรียกดอกแค่เลย
ไปขาย
เนาะ
เออนี่ต้นแค่แล้วบ่นี่นะ
อะไรฮะมันลง
เป็น
ก็มีเบียร์มันซะ
อะไรเขากาไว้ให้เอาโบกไปปลูกนะ
อ๋อ
เอาเอา
โรงเรียนนะ
มีอยู่ผมหลายอยู่
<laughs>
เอายาย
เบียร์เราแค่ถึงเมื่อเลยนี่
แล้วที่เอาได้เอาบ้ง
เออเอาหาแล้วสิเลย
ผมบ่เอาเด้อผมบ่เอาเด้อ
เฮ้ย
หั่นเอาไปปูโรงเรียน
กูจีว่าสิเอาให้กูลูกเราปลูกกูบ่เอาเด้อ
<laughs> โครงการผู้ใด
โอ้ยโครงการหนูนี่แหละจ้ะ
เอามันต้องบ่ตายฮะ
โอ้ยหมดกัน
เอาม่วงย่ายฟ้าไว้นะเอา
เอาบ่คะนี่
เนาะสิเลยสิเลยมองยายกาหานะ
นี่เป็นถุง
จะเอาหาแล้วเราเจ้าเฮอกะดิ
เอาเลยซื้อ
ถ้ามันขาดน้ำ
เอาไปปูโรงเรียนสิเลย
เรียกไว้ซื้อดอกฮะอะไรนะ
ฮะนั่นน่ะเออเอาจักกกละยาเนี่ยเอาของเราหมด
เนาะมาเดี๋ยว
เอารถเอาไว้
บ่อซีเมนต์นี่มันบ่อซีเมนต์
ข้อกาไว้ซื้อเขาอยากได้ก็เอา
บ่ อันนี้เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งกกก็พอ
นะบ่อซีเมนต์นี่มัน หมูละ
เดี๋ยวมันจะค่ะ
อันมีแม้นว่าฮู้จักเกรงใจเขาแน่เขาเฮอเอารถพากันเอาจนหมด
เอารถ เอาไปเอารถนะ ก็เอาข้อกาไว้จะซื้อ
บ่ เออ
เอาสองหมดแล้ว
กู้เดือนเออเอาจักสอง
คุณยายเพื่อตายนะคะเอาสักสอง
เอารถ
เอออย่ามันตายเอาจักสอง
ข้อกาไว้จะซื้อห้าพายอยากได้ก็เอา
มัน เดี๋ยวยานเรามีเฮอมาเยี่ยมมีจักเถอมาเอาผัดเอาของเราไปหมดหานะหน่อไม้เราก็ได้นี่ถ่ายไว้
ล้างมือก่อน
ต้นกล้วยนี่
โอ้อันนี้เลี้ยงยังบ่ดีคุณยาย
อ๋อเลี้ยงผือมานี่ฮะ
ตะกี้ก็เอาป่าแล้วลง
หมอเดี๋ยวนี้เด้
ป่าเอาลงซาเลย
นี่เด้คู่กันเราไปปูเอ้ยเวลาเลี้ยงอยู่
ตอน
โรงเรียน
มาเห็นว่างป่าอยู่เด้เนาะ
เนาะเจ้าลงสระเลย
นี่เอาลงล็อกนี่
โอ้
แต่เอื้อมีแต่บะเข่งตัวห้าพี่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวหอยเชอรี่บ่นี่
หมอ
บ่
หอยลูกหอยปังน่ะ
มัน
หอยปังบอกโอ้
เออ
เพื่อนนะขาวๆไข่มัน
เออค่ะ
เอ้าหนูนึกว่าโฟม
ไปซื้ออยู่ร้านบอกคุณยาย
ไหน
อันนี้หอยคุณยายมาแกะ
หอยเผอ
หอยปังหันซังมาได้
มีหอยปังเป็นได้เรื่อง
นึกว่าพื้นนี่
ไข่
หอยปัง
ยายมันมีร้านอะไรก็
หวย หนูนึกว่าเม็ดโฟมเอาให้กบลอยบ่
เอา
ร้านอันไหนก่อน
หนูอะ
หอย
นึกว่าอันโฟมให้อันมันลอย
ตา
สิเลิก
กบ
พากินนะคุณยายขามันจะเป็นหอย
กระโตมันซะ
มันยังบ่ทันบ่เนาะ
หอยปังเป็นหอยพื้นบ้านสมัยตะกี้
หอยโป๊หอยอย่างง่ายๆดู มาแต่ไตเลยนะคะแต่ว่านู่นสินู่นง่ายๆเราขายพันธุ์มันเราขายลูกมันเนี่ย
หอยปังก็ด้วยไงสมวยเชอรี่อยู่พุ่นแหละหอยปังกันนี่เนาะ
เอาลงสาเนี่ยนะเนี่ยตั้งมา5
พอมีเคยเห็น
กิโลเอาลง
กินได้มันบ่
โอ้ยยังแซ่บอะค่ะหอยปัง
พวกคักเนาะ
บ่
พวกคุณยายเนี่ยคักคักเก็บกักเนี่ย
หอยปังมันบ่กินข้าวแล้วค่ะ
บ่ใหญ่กว่าหอโรงเรียนพุ่นเด้อ
แล้วพอไว้เอาไว้อยู่หันมันยันมดยันอย่างกิน
บ่คือหอยเสลีหอยเสลีนะมันเป็นศัตรูข้าวเขาบ่ซื้อ
ยันมดกิน
บ่
อันนี้มันบ่แม่นศัตรูข้าว
ยันอย่างกิน ใครตัวใดเราเก็บขึ้นมาไว้หันมันโบ๊ะเลยเนี่ยมัน
อ๋อ
อืม
ลงนี่
โอ้ไข่นี่เอามาจากที่มันไข่อยู่พุ่น
ไม่กว่า อนุบาล
เออ ไอ้นั่นเก็บมา
โอ้ยใน
เอามาที่แรกมัน
บริหารจัดการไม่ธรรมดา
สอนแต่หอยกระกบ
ได้นับได้
ต้องมีความรู้เรื่องการบริหารจัดการ
เป็นนก
บ่ได้กำไร
ความรู้เห็นของมูนี่นะ
นั่นแหละ
อ่ะ
รอบเลย
ผู้ใดพาเราเฮ็ดเราคือเป็นแท้
ว่า
เราเป็น
ใครกว่าครูเด้อ
พ่อลูกด้วยเนาะ
พรสวรรค์
เนาะ
เป็นพรสวรรค์
เจ้า มาแล้วมันเก็บออกไปขึ้นมาเลี้ยง
ต้องนำหลักวิชาการสมัยใหม่เข้าไปผสมผสานนำ
กินใหญ่เนาะ
อืม โอ้ยกบมันน่ะคือหลาย
กบนี่ดอกคนน่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงหมดเลยยัง
แท้ ลงไปถ่ายได้อยู่บ่ฮะ
ไปได้ไหมเจ้าบริจิม
คันละมีรูป
ทำบ่ได้
ได้จิ้มเกือบอ่ะ
บ่
อย่าลงไปอย่าลงไป
แม่นบ่อาย
น่า
ในเซเว่นมันคือบ่รูปซะ
ตัวน้อย
บ่
โบรู้มันก็เต็มตีนมันอันเนี้ยผม
<laughs> เว้น
มันจะไปขึ้นอยู่รถค่อยผมได้ไปแล้วนะพวกนี้
เว้นเว้นเว้น เว้นเว้น
ที่ไปเต็มอยู่รถค่อยผมเด้อผมเด้อ
จับโทรศัพท์ครูถ่ายให้แน่
บ่นั้นดอกบ่นั้นดอกไปได้อยู่นะมา
อันนี้เกียรติธรรมชาติหรือมันต้องเก็บ
นี่ครูเนี่ยไปถ่ายวิดีโอนะ
กระด้องไปเลยค่ะ
เอาตะกรุบนี่
จักละ
ครูไปภาษีรูปได้เนี่ย
อยู่นอนอยู่ มันดอก
อ่ะถือไป
มันไม่หลุดหรอกครับ
เห็นฮะ
โอ้ย
มันไม่หลุดครับ
ฮะ
เฮาบ่เฮ็ดหยังก็ได้ฟุตปักคนลาว
มันไม่หลุดครับ
มันไม่รูปบ่ไปซะครูไปซะ
เราก็เฮ็ดมาแต่คนอีปีจะได้ปานนี้
แม่นบ่บ่รูปอีหลีบ่ รูปสักครู่สิได้จิ้มได้นี่
โอ้เอายางอัน ที่เขาตัดรองเท้าเขาเนาะมาให้มันงอยเนาะ
เล่นละร้อยเด้อ
เออใคร
สร้างเอาน้ำรถ
เออ
ในน้ำรถอันนี้เขามาส่งเนาะ เล่นละร้อยละร้อยเด้อค่ะ
เนาะหนูเห็นว่าไม่ยังเซเว่น หรือหอยเกือบ
เออหนูก็บ่เห็นโอ้แล้วมันก็เป็นหูลงไปค่ะบอก
ประมาณเขาหยิบเอารองเท้า
มันก็ดองขึ้นงอย
เขาเอารองเท้าเลยจ้ะ
ออก
มันดองขึ้นงอยฮะเนี่ย
เรือแต่โค
เอาให้มันงอยนะ
แต่ว่าโดดลง
ยกเอาเส้นน้ำก็ลอยขึ้นเลยยายเป็นฟอง
โดดลงไปในน้ำก็ได้
โดดลงมองไหนกันได้มันเป็นรูไปกลางกลาง
อืมคักเนาะ
นี่เราเห็นจอกเหนแล้วแล้วจะขอเด้อเว้นเว้น
อะไร
เอาจอกเหน นี่นะ
ป้ายุงเด้อพี่น้องเด้อยุงเด้อ ยุงนี่เราพอดีได้เลยยุง
<laughs>
เอาตัวไหนเอานะแม่
ปอ
เรียกได้ตัวเด้อ
มันเผลอ
เจ้าแม่เด้อ
เออนี่ละ
อันน้อยๆอันนี้
ยังมี โอ้ยังมีเอาไปตอนนี้ดอกบัดไหลเลงก่อน
เข้าวีที่ไหนว่าไป
โอ้
นี่เด้คำวิได้ค่อยเห็นแต่อันแบบนี้อยู่อะนะฮะ
บ่
แล้วแม่
เออแบบนี้เสือได้อยู่นี่
ตัวมานี่มันหอยกันยังมันป้องกันตัวได้เนี่ย
อันนี้ก็ บ่อึดเนี่ยตักที่เทื่อนึงนะ
บ่
แต่ว่าเห็นหอยป้องกันตัวเองในเทื่อ
มันหลาย
อืม
มันอันน้ำมามันโหนมาอยู่แต่เจเดียวมันลงไปทาง
แม่งด่าถึงคือ
โอ
นั้น
้
แม่งด่าที่มันมีสิ่งที่ชอบ
ยังละมาขอมือไม้บัดอันนั้นโดดคำโรงเรียนยังละเลี้ยง ป่า
เฮ็ดอย่างละอันนั้น
ยังละมาซื้อน้ำไทเจ้านี่ล่ะค่ะสัน
ป้องกันอย่างไรวะ
ซื้อไปเลี้ยงได้
ป้องกันอย่างไร
ครูพันลบก็ไอโครงการเจ้าเลยแหละนี่ เจ้า
อยู่บ้านเขาอยู่
เนาะ ข้อยก็อยากทำ
บ้านเขาก็มี
ที่ดินติดตีนเพิ่น
ที่ 4 ไร่อยู่
ไอ้
ฮะ
ที่ดิน
เดี๋ยวได้จะขึ้นรถค่อยนะ
เออ
เราสิบ่
ไป ไป
ทา
ว่าสิบ่ให้ขึ้นรถ
ทาไปนี่ ทาไป
โอ้ย
มันก็ออกแล้ว พวกเขาถือก็ออกแล้ว วานมื้อซืนหาก็เอาลงหั่น ป่าเอาลงนี่
มีเห็นซ้ำ
ตะกี้เพาะมาเอา มันมีแต่มันตาย ปลาเข็ง หาพี่หาพี่
บ่
มาผสมแล้วแล้วออก
อ๋อ
บ่ได้ดูตายเบิด เที่ยวก็พี่เย็นให้แล้วให้ดู